สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ราชาสูบนอนขวัญใจสองทีฮะ เสร็จภารกิจอีกแล้วนะครับหนึ่งคันนะฮะ Yamaha mate ร้อยตัวนี้เป็นตัวนางพญานะครับ เก็บรายละเอียดใหม่ทุกจุดนะครับ ปั้นทุกทุกทุกจุดเลยนะฮะ ดูด้วยตาเนื้อแล้วกันเนาะนะฮะ ก็อย่างที่ผมเคยบอกทุกๆครั้งนะฮะว่างานปั้นนะครับ มันเล่นกับกาลเวลานะครับ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ นะฮะเพราะว่ารถมันผ่านกาลเวลามาสามสิบกว่าปี ผมพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะฮะ ท่อนะฮะก็จะชุบโครเมียมหมดเลยนะฮะ ชุบโครเมียมหมดเลยนะครับ ช่วงล่างเก็บงานใหม่หมดนะครับ เรามาดูห้องเครื่องข้างล่าง กิ๊บๆเลยนะฮะ ดุมกลึงนะครับ ก็เบิกใหม่เกือบทั้งหมดโครเมียมนะฮะ เรามาฟังเสียงกันนะฮะ ให้บอกก่อนดีกว่า คลิปนี้จะไม่ตัดเลยนะ เรียวๆเลย เนี่ยเราก็เล่นลวดลายอะไรทุกอย่างยังอยู่ครบหมดนะครับ เล่นลวดลาย แล้วมันก็จะมีลวดลายหน่อย การตกก็จะมีลวดลายไหมไม่ให้มันดูจืดคันนี้เป็นสีเขียวมรกตนะครับนะฮะหรือสีเขียวปีกแมลงทับนะฮะฟังระบบไฟ เสียงจิ้งหรีดที่เป็นเอกลักษณ์ครับ นี่ครับ มาฟังเสียงเครื่องกันฮะ การสตาร์ทเป็นของ Yamaha Spark นะครับ เพื่อให้มันหลบท่อได้ หน้าไฟสูงไฟต่ำ ปิดไฟนะฮะครบนะครับ งานผมก็จะเนียบเนียบฮะทำใหม่ทั้งคันนะฮะงบประมาณ สองหมื่นห้าพัน เครื่องฟิตให้ใหม่ทุกอย่าง ออกมาแบบนี้เลยนะครับ เอาล่ะนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ